ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตาบ้านสมุนไพร หอมอร่อยได้ประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย และช่วงนี้ครับต้องบอกเลยว่านิกก็ไปรบมานะโอ้โหดูสิเลือดก็อาจจะออกได้นะครับกับกลุ่ม SCA Thailand นั่นเองต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และกิจกรรมของเขาเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากๆพูดกันขนาดนี้แล้วไปกันเลยไปกันเลยไปเจอกับ SCA Thailand เลยครับ วันนี้ครับผมนิกก็ได้ค้นหามานะเป็นอย่างดีเลยเขาบอกว่าเขาเป็นนักสู้สวมชุดเกราะเป็นกลุ่ม
ใคร ใคร อ๋อ อ๋อเป็นกลุ่มนักสู้สวมเกราะ ผมไม่รู้จักนักสู้สวมเกราะผมเจอสาวๆผมมากจะสวมกอดมากกว่า
อย่างนั้นเดี๋ยวเรารีบไปดูพี่เขากันเลยดีกว่าไปหาพี่เขากันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ครับไปดูเลยครับ
ครับและตอนนี้นิกกับเฮงเฮงนะครับ ก็อยู่กับผู้ใหญ่กรของนักสู้สวมเกราะแล้วครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับพี่กรณ์ครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
อยากสอบถามว่าคำว่า นักสู้สวมเกราะนี่มันเป็นยังไงครับพี่คือว่ามัน การสู้นี่สู้ยังไง
อืม
จริงๆแล้วเริ่มจากความรู้สึกก่อนนะมันเป็นอะไรที่อธิบายให้มนุษย์ธรรมดาเข้าใจยากมากเลยแต่มันเหมือนกับเวลาคุณไปดูหนังพีเรียดสักเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับผม
300รู้สึกแบบว่า ใจเต้นเวลาดูเขาต่อสู้แล้วมันใจเต้นไอ้ความรู้สึกที่ว่ากูยืนอยู่ท่ามกลางกองทัพนับร้อยมันรู้สึกแบบ
ครับ
มัน
มันตื่นเต้นมันรู้สึกฮึกเหิม
อ๋อ
มันระทึกอะมันร้อน
มันระทึกไอ้ความรู้สึกตรงนั้นอะไอ้ความรู้สึกยุคกลางดิบๆกำๆเถื่อนๆทรายๆโคลนๆอาวุธจับแบบหนาๆแน่นๆทิ่ม
เออ เออ
อ๋อ
แรงๆไม่มีกฎเกณฑ์อะไรอย่างนี้แล้ว พอคุณหันกลับมาดูยุคปัจจุบันมันเป็นยุคป่าคอนกรีตอะ
ครับ
มันมีแอร์
อืม
อ๋อมันเปลี่ยนไปแล้ว
มันเป็นเกมออนไลน์มันปวกเปียกข้อเคอคุณปวดโอ้ย
อืม
ตรงเนี้ย
ครับ
มันมาตอบสนองนี้ตรงนั้น
ครับ
อ๋อ ผมอยากรู้จริงแล้ววัตถุประสงค์หลักๆเลยของกีฬานี้คือ
วัตถุประสงค์ของ Reenactment นี้ก็คือสนับสนุนประวัติศาสตร์ยุคกลาง
อืม อ
ในืทุกๆด้านทำให้คนมีความรู้สึกสนใจในยุคกลาง
ม เออ
ไม่ใช่แค่เป็นหนังสือ101น่าเบื่อไปวันๆ
อ๋อ
พวกเราต้องการให้คนเปิดหรือไปดูหนังประวัติศาสตร์แล้ว
เออ
อิน
อืมนึก
กับมัน
มันอยู่ในฉากนั้นจริง
connect ได้
อ่า
บอกว่าเอ้ยเป็นพระเอกมันใช้อย่างนี้มันอย่างนั้นเปิดหนังสือทุกอย่างมัน
เออ
make sense มันอยากรู้มันทำให้คนสนใจประวัติศาสตร์มากขึ้น
ครับ
อ๋ออ๋อ
ในทุกๆชาตินะครับ ไม่ว่าจะชาติไทยญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ได้หมด
นักรบของเราด้านหลังก็พร้อมเรียบร้อยแล้วครับก็เลยอยากจะรบกวนพี่กรณ์เนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าอุปกรณ์เนี่ยเป็นยังไงครับผม
ครับผม เห็นภาพจริงเลย ไปตามมาครับตามมา
ได้ครับเชิญทางนี้เลยครับ เราเริ่มจาก
เอานี่เลยใกล้ตัวเราก่อนเลยครับพี่ นี่คือ
คนนี้
นักรบอะไรพี่นักรบ
นะครับคือลอร์ดโครกานะครับผม
ตลอดโกกา
เป็นเขาเล่น persona เป็นไวกิ้งนะครับเป็นชาวนอร์สนะครับ
ครับ
อันนี้คือลอร์ดโยฮันนะครับผมเป็นเยอรมันนะครับ
ครับ เป็น
เยอรมัน
อย่างเยอรมันนี่อย่างที่เห็นอย่างที่ผมบอกกันแต่ตายพอตัวโล่งนะครับ
เยอรมัน ครับ
นี่เนื้อเลย
อ๋อ
ทิ่มเข้าไปนี่ก็เต็มๆเลยนะครับ
โดนเลย
นะครับผมหมวกเป็นแบบสไตล์เยอรมันนะครับผม
ครับผม
มันจะ
กฎการต่อสู้นะครับอย่างที่พี่บอกเป็นเกราะพื้นฐานแล้วนะครับ
ยังไง
ครับ
ก็คือห้ามฟันจากข้อมือนะครับผมถ้าฟันนี่คือถือว่าไม่นับนะครับ
อืม
แล้วก็จากเข่าลงไปฟันไม่ได้นะครับผมตรงนี้นี่แตกนี่เรื่องใหญ่นะฮะ
ครับ
ถือว่าฟาวล์ใช่ไหมครับ
อ๋อ
นะครับผมส่วนเวลาสู้กันปกติ จากเอวลงมาถึงหัวเข่าก็คือต้องคุกเข่า
อ๋อคุกเข่าคุกเข่า
นะครับ ถ้าจากหัวไหล่ลงมาถึงข้อมือก็คือต้องพับแขนไปข้างหลัง แต่จะไม่มีหยุดจะไม่มีแบบกรรมการเป่าปี๊ดอะไรไม่มี
เหมือนฟุตบอลไม่ใช่
ลุยเลย
รู้อย่างเดียวเลย
ในระหว่างที่คุณโดนฟันขาคุณกำลัง ล่วงเขาก็จะทิ่มคุณซ้ำ
โอ้
ทิ่มคุณซ้ำ ทิ่มคุณซ้ำ
มันโหดขนาดนี้
แล้วถ้าคนที่ร่วงอยู่ก็ทิ่มขึ้นได้ไหมก็ได้เหมือนกันน่ะ
ได้เหมือนกัน ใช่ครับบางคนเขากำลังจะตายเขาเฮือกสุดท้ายเหมือนในหนังเวลาเราดูอะเฮือกสุดท้ายอ๋อฟวบ
มันคือการต่อสู้ไง ใช่ไหมพี่
ตายคู่ก็มีปกติแล้วนะครับระดับการตี SCA นะครับ
ครับผม
จะมี2ระดับก็คือ light กับ good light เนี่ยก็คือเบาๆ แต่ถ้ากู๊ดเนี่ยมันอย่างที่ผมอธิบายบอกก่อนหน้านี้ก็คือมันจะต้องแรงพอที่ดาบจริงเนี่ยจะตัดทะลุ chainmail เข้าไปฆ่าคนข้างในตาย
ครับผม
นะครับในขออนุญาตเดี๋ยวเพิ่น
โอเคโอเคโอเค
โอเคนะครับถ้า light บอก light ถ้า good บอก good โอเคนะครับ
ครับ
อย่างนี้คือ light นะครับ อย่างเงี้ย light ถ้าอย่างนี้นะครับ คือกู๊ด คุณใช้เกียรติของคุณเป็นตัวตัดสินว่าที่คุณโดนปั้งไปเมื่อกี้
ครับ
นับหรือไม่นับตายหรือไม่ตาย
อ๋อ
ตายเวลาแข่งจริงคุณล้มให้เกียรติคู่ต่อสู้
อ๋ออันนี้มันมีส่วนตรงนี้เข้ามาช่วยนะ
นะครับ
ก็
เรื่องการแบบว่าให้เกียรติ
ใช่ครับผมเป็นเรื่องของ chivalry ใช่ครับเป็นเกียรติของอัศวินครับ
อย่างเงี้ยไม่ถือว่าตีไปเมื่อกี้นี่เป็นไงบ้างพี่เจ็บหรือว่าอะไรไงพี่
วิ่งครับ วิ่งครับนะครับ
นี่ อ๋อ
เกาะมันถึงต้องหนามากไงครับ
อ๋อ
อันนี้หนามากนะครับคุณผู้ชม
มันถึงใช่ครับเพราะเวลาเราทิ่มเราแทงเราตีเราหวดเราเต็มแรงเราไม่มีการมาเบรกปี๊ดนับสามไม่มี
ว้าว อ่าฮะ
ไม่รู้ว่าผมถอนคำพูดทันหรือเปล่าที่ผมจะลองขอดวลตีดู
ใช่
นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เฮงก็เป็นคนบอกเองว่าเฮงจะใส่เกราะเดี๋ยวนี้เป็นคนตีเองครับไม่เป็นไรละ
คุณผู้ชม โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดู
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา พร้อมเลย
สักที ได้ครับ
โอ้ย
สุดยอดสุดยอดครับทุกคนพอแล้วหยุด
สุดยอดครับผม
หยุดเลยทุกการหยุดเลย
โอ้โห
อย่าเพิ่งตีกันครับอย่าเพิ่งตีกัน
โอ้โห โอเคโอเคพี่โอ้ผมไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะคุณผู้ชม
โอ้ยคือว่าเมื่อกี้ที่จังหวะเขาล้มก่อนนี่คือโดนฟันเข่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ไม่อย่างที่บอกคือไม่หยุดไงครับ
อ๋อ
เพราะว่าในชีวิตจริงมันไม่มีใครมานั่งรอคุณแล้วครับในขณะที่อีกฝ่ายกำลังย่ามใจว่าเฮ้ยตัดอ้าว นึกออกไหม
โอเคโอเค
อะไรอย่างนี้
พี่กรณ์ครับแต่แค่นี้ยังรู้สึก ซอฟไปหน่อย
เดี๋ยวผมขอชุดใหญ่เลยนะ
เดี๋ยว full scale
Full scale คือตอนนี้นี่อาจจะเป็นแบบสองคน
อันนี้นี่เดียวเดียวประลอง
เดียว ตัว
เดี๋ยวลองดูแบบ2 ต่อ 2 3 ต่อ 3 4 5 คนฟัดกันในลุงตรงนางดูนะครับ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวดูนะครับ
ว้าว
ครับผม
full scale ที่พี่กรณ์จัดมาให้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปชมเลยครับ
ใช่ กิจกรรมจะเริ่มหรือว่าจะมีการประจันบานเกิดขึ้นนะครับเขาก็ต้องมีการสร้างสถานการณ์หรือว่าสร้าง situation ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันสนุกยิ่งขึ้น
อรรถรสเหมือนจัดฉากขึ้นมาสงครามครั้งหนึ่งเท่านั้นเองครับและสงครามในครั้งนี้
ใช่ครับ ครับผม
เป็นสงครามระหว่างเอเชียและยุโรป
ครับ
ประจันบานกันระหว่าง3-2แต่คุณผู้ชมพร้อมที่จะดูสงครามในครั้งนี้แล้ว
ไปดูกันได้เลยครับเชิญครับ
ไปดูเลยครับ
เชิญได้เลยครับ
เชิญเลยครับพี่กรณ์ลุยเลยครับ
ตอนนี้ก็เหลือแค่1-2เท่านั้นแล้วนะเมื่อกี้นี่ มีถึง3-2ครับตอนนี้เหลือตัวแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยนะยังไม่เรียบร้อยนะนี่ขาดแล้วครับเรียบร้อยครับผมถือว่าชนะไปปรบมือ สวัสดีครับตอนนี้นี่ก็กำลังจะโดนฟาดครับผมเดี๋ยวไปลองดูว่าธรรมดานี่ธรรมดาครับ โอ้ยเมื่อกี้เขาเคาะก็รู้สึกแล้วนะ
ถ้าคิดว่าเจ็บบอกว่ากูถ้าคิดว่าตีไปแล้วรู้สึกว่าโดนบอกกูถ้าโดนประมาณนี้ light light คือไม่ตาย โอเค ผมจะลองกู
กูด ผมเข้าใจแล้ว ผมถอดดีกว่า
น้ำมูกน้ำตาไหล
ไม่คือว่ามันจะรู้สึกว่ามันสะท้อนอ่ะ ใช่ไหมครับ
มันปึ้งเข้าไปข้างในเหรอ
ใช่คือถ้า light เนี่ยมันจะแบบ อย่างเงี้ย
มันไม่ค่อยมาสัมผัสเฉยๆ
แต่ถ้าเป็นแบบ กูดอ่ะมันจะรู้สึกได้
กูเนี่ย จะรู้เลยว่าเหมือนว่าโดนจริงๆ จบลงแล้วครับกับสงครามในครั้งนี้ขอให้พี่กรณ์สรุปอีกทีนึงครับว่าใครเป็นฝ่ายชนะ
เราเริ่มต้นจาก warband สองฝั่ง 3 กับ
ครับ
2 นะครับสุดท้ายเหลือแค่คนเดียว
ครับผม
เหลือแค่คนเดียวนะ
ครับผมอีกสองฝั่งนี้เขาแลกชีวิตกันตายกัน 2-2 เหลือแค่คนสุดท้ายรอดกลับบ้านแล้วที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือเป็นคนที่เหนื่อยที่สุดแล้วด้วย เป็นคนที่ได้กลับไปหาลูกเมีย
อ๋อแล้ว อ๋อ
เป็นคนที่แบบเหนื่อยแล้วอะไม่ไหวแล้วแบบคือเขาเหนื่อยจริงๆคือเมื่อกี้เขาจัดมาหนักแล้วเป็นคนที่เหนื่อยที่สุดจริงๆคือสองคนนี้คุยกันแล้วว่าเอ้ยพี่ผมขนาบซ้ายขวานะผมจะลุยปกป้องพี่เองแล้วมันก็แลกชีวิตสู้จริงๆ
เนี่ย
อ๋อ
คนที่เขาอยู่ในซีนเนี่ยเขาจะอินเขาจะแบบโอเคพี่ผมจะต้องสู้เพื่อคนเนี้ยโอ้โหข้างหน้านี่มันตัวมันล่มอย่างยักษ์เลยมันพุ่งเข้ามาแล้วอ่ะแล้ว
นี่ก็ โน
เออ
สองคนเนี่ยเขาประกบ
อ๋อ
แลกเพื่อจะล้มยักษ์แล้วยักษ์ก็ตาย
อาแค่ตายแล้ว
อีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังถือหอกเฮ้ยอะไรวะ กูมั่นใจเลยว่ายักษ์นี่แม่งไปฆ่าเรียบแน่นอนโดนสองคนสละชีวิตโค่นลงไปแล้ว
อ่าฮะ อ๋อ
เหลือคนเดียวคนที่เหนื่อยที่สุดก็เลยเอาพลังเฮือกสุดท้ายเนี่ย
อ๋อ
สู้
ตัดชีวิตคนถือหอกตาย
สู้ นี
โอ้โห
่ เป็นไงพอเราฟังการอธิบายมันก็เลยกลายเป็นอินเข้าไปอีกนะ
ใช่
ถูกต้องมันมีเนื้อเรื่อง
อยากจะบอกว่ามันมีเรื่องราวนะมันไม่ได้เล่นกันแบบงูปลาปลาใช่
ถูก ปังแป้งปังแป้ง
โอ้บายครับอ้าวโอเคคราวนี้คนสนใจนะคนสนใจ
ใช่ใช่ แล้ว พี่กรณ์ครับถ้าเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่เนี่ยเขาอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะหาได้ที่ไหนและติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ง่ายๆเลยก็คือโทรหาผมเลยก็ได้นะครับกรกไก่รอเรือนะครับ 0890304282นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
หรือถ้าใครอยู่บ้านๆเล่นเน็ตอยู่กดเข้า Facebook
ครับผม
SCA เว้นวรรค Thailand
ครับ
ก็จะเจอเราอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็จะมีคนคุยอยู่นั้นตลอด
โอเค
24 ชั่วโมง
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
พี่กรณ์มากๆ
ขอบคุณพี่กรณ์ครับ
ขอบคุณพี่กรณ์มากๆคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณพี่
ั
ั
บ
บ
SCA Thailand นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ
เอาส่งแขก
ต้องบอกได้ว่ากลุ่ม SCA Thailand เนี่ยเจ๋งไม่แพ้กลุ่มอื่นเลยครับแต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นครับผมเดี๋ยวเบรกหน้ายังมีกลุ่มที่เจ๋งกว่านั้นอีกครับ